อ่าสวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกคนนะครับก็อยู่กับจาหน่องเหมือนเดิมกันอีกแล้วนะครับนะวันนี้ตอนนี้จารย์อยู่ในเกมนะครับ The Walking Dead All Star นั่นเองนะครับนะวันนี้อาจารย์จะมาพูดถึงในส่วนของตัวกิจกรรมของเกม The Walking Dead All Star นะครับตอนนี้ก็จะเป็นกิจกรรมนี้ครับการจัดการเมืองนั่นเองซึ่งกิจกรรมการจัดการเมืองเนี่ยก็เป็นเหมือนบิงโกครับก็คือให้เราทำภารกิจต่างๆตามแผ่นป้ายจนครบพอครบแต่ละแถวแล้วก็จะได้รับของรางวัลในแต่ละแถวนั่นเองซึ่งเมื่อทำครบทุกแถวแล้วนะครับจะมีรางวัลสุดท้ายครับตรงนี้เป็นตั๋วเลือกผู้รอดชีวิตครับนี่ครับก็จะมีโซเฟียไทริสอาราเนียนั่นเองนะครับซึ่งเราสามารถเลือกได้จากหนึ่งในสี่ตัวนี้นั่นเองนะครับทีนี้พอมีการเลือกแน่นอนว่าคำถามที่ตามมาก็คืออะไรครับเราจะเลือกตัวไหนดีนะครับเพราะวันนี้เนี่ยเดี๋ยวอาจารย์จะมาทำคลิปสรุปสั้นๆแล้วกันนะครับว่าตัวละครแต่ละตัวดียังไงมีอะไรบ้างนะครับและก็เราควรจะเลือกตัวไหนดีนั่นเอง <coughs> นะครับผมนะอ่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับไปดูกันเลยเดี๋ยวอาจารย์ไปที่คลังดีกว่านะครับนี่ครับเพราะบางตัวอาจารย์ยังไม่มีนะครับนะอ่ะมาดูตัวแรกนะครับนี่ครับตัวแรกน้องโซเฟียนั่นเองนะครับนะน้องโซเฟียเนี่ยเป็นตัวละครสาย support นะครับสายสนับสนุนนั่นเองนะครับนะน้องโซเฟียนะครับเริ่มต้นเนี่ยน้องจะไม่ยืนที่ตัวเองนะครับน้องจะวิ่งไปหาคนที่มี ซี พี สูงสุดในทีมเราและหลบอยู่ด้านหลังเนี่ยทำให้น้องจะไม่ได้รับความเสียหายจากการโจมตีนั่นเองนะครับนะนอกจากว่าน้องไปโดนตัวละครล้วงหลังนั่นเองก็จะซวยไปนะครับนะเพราะงั้นถ้าตัวละครที่น้องตามตายลงไปนะครับน้องก็จะวิ่งตามย้ายไปที่คนอื่นต่อนั่นเองตรงส่วนนี้นะครับน้องจะทำการ support ให้กับตัวละครที่น้องตามอยู่นั่นเองนะครับนะอ่ะมาดูท่าแรกกันก่อนนะครับท่าแรกอาจารย์ดูจากฝั่งขวานะครับเดี๋ยว ulti ไว้ตอนท้ายแล้วกันนะครับนะท่าแรกนะครับของน้องเนี่ยเป็น skill ติดตัวครับน้องจะวิ่งตามคนคนนั้นนะครับและตัวละครตัวนั้นเนี่ยที่น้องตามก็คือจะได้รับความเสียหายลดลงนะครับสูงสุด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับและน้องจะคอย heal ให้กับตัวละครนั้นๆนะครับทุกๆห้าวินาทีโดยจะ heal แรงนะครับตามนะครับ Attack ของน้องนั่นเองนะครับนะสูงสุดถึง หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ Attack ของน้องนั่นเองพูดง่ายๆว่าน้องยิ่ง Attack เยอะน้องจะ heal แรงขึ้นให้กับตัวละครตัวนั้นนั่นเองนะครับนะนี่ท่าแรกก่อนนะครับติดตัวท่าที่สองครับก็คือเป็นท่าโจมตีของน้องนะครับน้องจะทำการขว้างดินปืนออกไปนั่นเองนะครับสร้างความเสียหายสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ Attack นั่นเองนะคือโซเฟียเนี่ยเป็นตัวละครสาย support ที่เราควรเน้น Attack ครับทำให้โจมตีแรงขึ้นนั่นเองนะครับและก็ถ้าตัวละครที่น้องตามอยู่นะครับนะอยู่แถวหลังนะครับศัตรูเนี่ยจะถูกผลักออกไปนั่นเองนะครับนะตรงส่วนนี้นะครับก็ทำให้ศัตรูที่โดนโจมตีท่านี้เนี่ยกระเด็นถอยหลังนั่นเองนะครับ ท่าที่สามนะครับ อันนี้น้องก็เป็นท่าโจมตีเหมือนกันนะครับ น้องจะทำการโจมตีเนี่ยก็คือสูงสุดเนี่ย จะแรงนะครับ อยู่ที่นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมไม่มีการเพิ่มใดๆนะครับ แต่จะทำการแรงขึ้นเนี่ยตามจำนวนถุงที่น้องขว้างไปในสูงสุดที่ ห้า ถุงด้วยกัน นะครับ และยังมีโอกาส stun ศัตรูเป็นเวลา สอง วินาทีนั่นเอง นะครับนะ ส่วน ulti ครับตรงนี้ครับ ulti ของน้องถือว่าดีมากนะครับ เพราะว่า ตัวที่น้องตามอยู่เนี่ยนะครับ น้องจะทำการเติมเกจ ulti หรือเกจท่าไม้ตายให้จนเต็มนั่นเอง นะครับพูดง่ายๆว่าน้องจะสละเกจตัวเอง หนึ่งพัน เกจ หนึ่งพัน แต้มเนี่ยให้กับตัวละครที่น้องตามอยู่ไปเติมจนเต็มนั่นเองพูดง่ายๆนะสมมติว่าตัวละครที่เราตามอยู่อับราฮัมมา ขาดเกจโจมตี ulti อยู่ แปดร้อย น้องจะเอาพันหนึ่งเนี่ยลดไป แปดร้อย ก็คือไปให้อับราฮัมนั่นเอง น้องก็เหลือ สองร้อย นั่นเองนะครับผมอันนี้นั่นเองนะ และในระหว่างนี้นะครับที่น้องใช้ ulti นะครับ ตัวละครที่น้องตามอยู่จะทำการโจมตีแรงขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง เป็นเวลา ห้า วินาทีด้วยกันนะครับก็ถือว่าเป็นตัวละครสาย support ที่สามารถ heal ได้นะครับ แล้วก็มี stun ด้วยนั่นเองนะครับนะตรงส่วนนี้รวมถึง ulti ดีมากก็คือเติมเกจให้จนเต็มนั่นเองทำให้ตัวละครที่ติดตามอยู่เนี่ยสามารถใช้ท่าไม้ตายได้ทันทีนะครับนะ มาดูอุปกรณ์ส่วนตัวของน้องนิดนึงครับ อุปกรณ์ของน้องเนี่ยนะครับถือว่าเป็นตัวละครสาย sup แต่ว่าน้อง sup แค่ตัวเดียวเนาะคือตัวที่น้องเดินตามเท่านั้นเองนะครับนะ ตัวละครที่น้องเดินตามอยู่นะครับถ้าน้องปลดขอบแดงแล้วเนี่ยหรือว่าระดับ legend แล้วนะครับ น้องจะทำการ buff นะครับเพิ่ม Attack และ Defense เนี่ย จากของตัวเองให้กับตัวละครที่น้องตามอยู่นะครับรวมถึงอัตรา Critical และก็อัตราหลบหลีกของตัวละครด้วยนั่นเองเมื่อบวกจนเต็มเลยนะครับพูดง่ายๆว่า Attack Defense Critical แล้วก็อัตราหลบหลีกต่างๆเนี่ย ของน้อง สามสิบเปอร์เซ็นต์ จะถูกไปเพิ่มให้กับตัวละครที่น้องตามอยู่นั่นเอง นะครับนะเพราะงั้นเนี่ยนะครับยิ่งค่าสถานะน้องสูงเท่าไหร่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของน้องสูงมากขึ้นเท่านั้นนะครับทำให้ตัวละครที่น้องตามอยู่เนี่ยแข็งแกร่งมากขึ้นนั่นเองนะครับนะถือว่าเป็นตัว support ตัวหนึ่งนะครับ ที่น่าสนใจมาก ไม่ใช่น่าสนใจล่ะน่าสนใจจริงๆนะตัวนี้นะครับนะ อ่ะต่อไปนะครับตัวที่สองตัวที่สอง ไทริสครับ ไทริสเป็นตัวละครแท้งครับตัวนี้นะครับนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าไทริสเป็นยังไงบ้าง ไทริสนะครับอันนี้ถือว่าเป็นท่าเด็ดของเขาเลยก็คือ skill อมตะนั่นเองก็คือติดตัวนะครับนะ ไทริสเนี่ยนะครับเมื่อโดนโจมตีจนตายหรือปางตายที่เขาบอกนะครับเลือดหมดนั่นเองนะครับนะ จะมีระยะเวลาสูงสุดอยู่ที่ แปด วินาทีนะครับที่ไม่ว่าการโจมตีใดก็ตามจะไม่ได้ผลนั่นเองคือเป็นอมตะนั่นเองนะครับนะแต่ว่าในการต่อสู้หนึ่งครั้งเนี่ยสามารถใช้ได้แค่ครั้งเดียวนั่นเอง นะครับผมนะเริ่มต้นเนี่ยสี่วิแต่อัพเต็มแล้วเนี่ยแปดวินั่นเองนะครับยืนเป็นอมตะให้ทีมได้นั่นเอง ท่าสองก็เป็น skill ติดตัวเหมือนกันนะครับเมื่อไทริส เอช พี ลดลงนะครับจะทำการเพิ่ม Attack ให้กับตัวเองสูงสุดเนี่ยถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองคือพูดง่ายๆว่ายิ่งเลือดลดเยอะเท่าไหร่นะครับก็จะเพิ่มโจมตีแรงขึ้นเท่านั้นเองนะครับพูดง่ายๆว่าเลือดหมดตัวปุ๊บโจมตีสูงสุดถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองแรงขึ้นสองเท่านั่นเองนะครับนะ และเมื่ออัพจนเต็มนะครับก็จะสามารถ buff speed กับตัวเองอีกสามสิบแต้มนั่นเองนะครับก็จะตีแรงและตีเร็วมากขึ้นนั่นเองนะครับก็คือเหมือนกับว่าก่อนตายเนาะฮึดฮึด นะครับประมาณนั้น ท่าที่สามนะครับอันนี้จะเป็น debuff ครับ จะทำการเพิ่มความเสียหายแก่ศัตรูนั่นเองที่อยู่ใกล้ๆนะครับโดนโจมตีแรงขึ้นนะครับสูงสุดถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ทำการลดอัตราหลบหลีกหรือ อี วี เอ ก็คือค่าหลบหลีกนะครับ ทำให้ศัตรูเนี่ยไม่สามารถหลบหลีก damage ของไทริสได้นั่นเอง นะครับนะตรงนี้นะครับก็คือเป็นเหมือนแบบ ทำให้ศัตรู stun หรือชะงักไปนั่นเองนะครับแต่ไม่ได้ stun นะพูดผิดนะครับก็คือโดนโจมตีแรงขึ้นและหลบไปได้นั่นเองนะครับ ส่วน ulti ของไทริสครับตรงนี้ครับก็คือโจมตีด้วยค้อนเนี่ยห้าครั้งนะครับ ทำการสร้างความเสียหายถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ Attack ให้ศัตรูทุกตัวที่อยู่ใกล้ๆกันนั่นเองนะครับและระหว่างนี้นะครับ จะไม่สามารถใช้เอฟเฟกต์ใดๆขัดได้เลยคือพอใช้ ulti ปุ๊บเนี่ยเราไม่สามารถใช้ skill พวก stun หรือหยุดไปทำการให้ไทริสหยุดได้นะครับยังไง ulti ก็ออกเต็มๆนั่นเองนะครับและระหว่างนี้นะครับเมื่อใช้ skill ulti แล้วเนี่ยนะครับ ภูมิคุ้มกันต่อความเสียหายที่เป็น เอฟ พี เอฟ พี ก็คือ Fire Power เป็น skill ของตัวละครที่เป็นตัวละครสาย INT ที่ยิงระยะไกลนั่นเองนะครับจะไม่สามารถทำอะไรไทริสได้นั่นเอง และยังสามารถฟื้นฟู เอช พี สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากความเสียหายที่ทำได้ด้วยนั่นเองนะครับก็คือพูดง่ายๆดูดเลือดอ่ะ ใช้ ulti ปุ๊บดูดเลือดโจมตีแรงเท่าไหร่ก็ได้เลือดกลับมาเท่านั้นนั่นเองนะครับผมนะตรงส่วนนี้นะครับ สำหรับอุปกรณ์ส่วนตัวไทริสเนี่ยตอนนี้ยังไม่มานะครับแต่ว่าไทริสเป็นตัวละครสายแท้งที่ค่อนข้างน่าสนอยู่เหมือนกันถ้า มีอุปกรณ์ส่วนตัวมาเนี่ยคิดว่าน่าจะเก่งขึ้นมากเลยนั่นเองยังไงก็รอติดตามแล้วกันนะครับว่าจะอัปเดตมาเมื่อไหร่นะครับนะ ต่อมานะครับตัวที่สาม R ครับ R ก็เป็นแท้งเหมือนกันนะครับตรงส่วนนี้นะครับ ท่าแรกของ R นะครับเป็น skill ที่เริ่มต้นจะทำการทุบหัว Walker นะครับแล้วก็สร้างโล่ให้ตัวเองนั่นเองพูดง่ายว่า R เริ่มต้นเนี่ยจะมีโล่ทันทีนะครับสูงสุดอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี ตัวเอง นะครับเริ่มมากางโล่ตัวเองก่อนเลยนั่นเองนะครับแล้วตรงส่วนนี้นะครับนะ ท่าสองนะครับทำการโจมตีด้วยศัตรูนะครับศัตรูด้วยค้อนคอนกรีตนะครับนะ Attack ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ stun ด้วยนั่นเองนะครับสูงสุดถึงสามวินาทีนั่นเอง นะครับนะและ skill นี้นะครับเมื่อโจมตีถูกต้องเนี่ยนะครับจะเป็น damage แบบ critical แน่นอนนั่นเอง นะครับ ทำการโจมตี critical แล้วก็ stun ด้วยนั่นเองสามวินั่นเองนะครับถือว่าเป็น skill ที่ใช้งานได้ดีอยู่นะครับนะ ท่าที่สามนะครับทำการกระโดดเข้าไปในวงศัตรูนะครับโจมตีศัตรูร้อยสูงสุดนะครับอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ Attack นะครับนะศัตรูที่อยู่ใกล้ๆเนี่ยจะทำการ stun สองวินะครับและในระหว่างนั้นนะครับเมื่อ R กระโดดขึ้นไปแล้วอะไรก็หยุดไม่ได้นะครับนะ ลงมาถึงพื้นปุ๊บ stun แน่นอนอย่างน้อยสามวินาที ไอ้สองวิสินะครับสูงสุดสามวินาทีนะครับนะ แล้วก็โจมตีแรงขึ้นนั่นเองนะครับ ส่วน skill ulti นะครับจะทำการโจมตีศัตรูทุกตัวนะครับนะสร้างความเสียหายที่สูงสุดนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนะในระหว่างนี้เลยนะครับแล้วก็ทำการยั่วยุศัตรูด้วยนั่นเองนะครับศัตรูก็ทุกตัวนะที่อยู่ใกล้ๆนะครับเวลาที่ R ใช้ skill ulti ลงไปเนี่ยจะวิ่งมาโจมตี R นะครับจะวิ่งมาโจมตี R นะครับแต่ในระหว่างนั้นนะครับ R จะทำการสะท้อนความเสียหายกลับไปนะครับสูงสุดอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองพูดง่ายๆว่านะครับเมื่อ R ใช้ ulti เนี่ยจะโจมตีลงไปนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบเปอ เปอร์เซ็นต์ และก็ศัตรูจะหันมาโจมตี R ระหว่างนั้นก็จะโดนสะท้อนกลับไปอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับนะ แต่ตรงที่สะท้อนกลับไปเนี่ยนะครับ R ก็โดนโจมตีปกตินะครับแต่ความเสียหายสะท้อนกลับไปเนี่ยก็คือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ โดนไปนั่นเองคือแบ่งๆกันไป R โดนร้อยอีกตัวเอาไปแปดสิบนั่นเองพูดง่ายๆนะครับนะ สำหรับอุปกรณ์ส่วนตัวของ R นะครับตรงนี้จะเป็นการเสริมในส่วนของเรื่องของโล่ของ R ในตอนเริ่มต้นนั่นเองนะครับทำการ เพิ่มโล่นะครับให้สามารถทนทานมากขึ้นนั่นเองถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสามารถรับ damage ได้มากขึ้นนั่นเองนะครับและในระหว่างนั้นนะครับถ้าโล่ยังไม่หายไปคือหมดระยะเวลาโล่ของ R นั่นเองก็คือเมื่อกี้แปดวิเนาะใช่ไหมเดี๋ยวจารย์ลืมละ อ่า โล่เจ็ดวิโทษทีเจ็ดวินะครับ <laughs> ถ้าผิดนะครับนะเจ็ดวินะครับถ้าโล่ยังไม่หายไปในเจ็ดวินี้นะครับพอหมดระยะเวลาปุ๊บเนี่ย R จะได้พลังงานเพิ่มมาสองร้อยห้าสิบหน่วยนั่นเองนะครับและในระหว่างนั้นนะครับถ้า R มีโล่อยู่นะครับจะฟื้นฟู เอช พี ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี นั่นเองนะครับในระหว่างนั้นเจ็ดวิก็เพิ่มพูดง่ายๆว่า R จะได้เลือดขึ้นมา สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองในระหว่างที่มีโล่อยู่นั่นเองนะครับนะตรงส่วนนี้นะครับถือว่าเป็นแท้งที่ค่อนข้างถึกนะครับเพราะว่ามีโล่สามารถเด้งเลือดตัวเองได้แถมยังยั่วยุศัตรูและ stun ได้นั่นเอง นะครับอันนี้ก็คือ R นะครับและตัวที่สี่ที่เราสามารถเลือกได้นะครับตัวนี้ไม่มีนะครับลาเนียนั่นเอง ลาเนียเป็นตัวสาย Ranger นะครับเป็นตัว Ranger นะครับนะ ของฝ่ายนี้เลยครับฝ่ายผู้ล่านั่นเองนะครับนะ มาดูกันนะครับ skill ติดตัวนะครับลาเนียเมื่อโดนโจมตีอย่างรุนแรงระหว่างต่อสู้นะครับก็คือพูดง่ายๆโดนโจมตีจนตายนั่นเอง นะครับ เธอจะเดือดดาลก็คือโกรธนะครับและเลือดจะเต็มหลอดทันทีพูดง่ายว่าอาเนียเนี่ยจะตายได้หนึ่งครั้งและเลือดเต็ม ก็จะคล้ายๆกับตัวมิโชนแต่มิโชนจะตายแล้วฟื้นเรื่อยๆเพราะว่ามิโชนจะตายตัวสุดท้ายนะครับแต่ลาเนียเนี่ยตายแล้วฟื้นได้หนึ่งครั้งนะครับเลือดจะเต็มทันที และในระหว่างนั้นนะครับเราจะไม่สามารถโจมตีได้เลยนั่นเอง โจมตีลาเนียไปก็ไม่อะไรเกิดขึ้นครับเพราะเธอโมโหมากนั่นเองนะครับแต่ว่าลาเนียเลือดเต็มเนี่ยไม่ได้เต็มตลอดเลือดเธอจะลดลงเรื่อยๆนะครับและเธอก็จะตายไปนั่นเองนะครับแต่ในระหว่างนี้เนี่ย ในระหว่างที่เธออมตะอยู่นะครับเธอจะทำการโจมตี นะครับ <coughs> โจมตีแรงมากนั่นเองนะครับนะ ทำให้โจมตีเรื่อยๆนั่นเองนะสามารถฟื้นฟู เอช พี ได้อีกนะครับนะ ตรงนี้นะครับเนี่ยคือพูดง่ายๆว่าถ้าลาเนียไปโจมตีศัตรูตัวไหนนะครับ ถ้าตัวนั้นตายเธอจะได้เลือดฟื้นฟูขึ้นมาอีกนะครับ แล้วเธอก็จะยืนได้นานขึ้นนั่นเองนะครับในระหว่างนี้แล้ว speed เธอสูงขึ้นด้วยนะครับเพราะเนี่ยลาเนียเป็นตัวหนึ่งที่ถือว่า พอตายแล้วก็จะเก่งขึ้น นะครับแล้วยิ่งเธอฆ่าศัตรูได้เนี่ยเธอก็จะมีเลือดเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับนะแต่เลือดจะลดเรื่อยๆนั่นเองนะครับนะตรงส่วนนี้นะครับ ท่าที่สองนะครับตอนเริ่มต้นเลยเธอจะโดดไปฆ่าศัตรูก่อนที่อยู่ข้างหน้าเธอนะครับนะ แล้วก็ผลักให้กระเด็นถอยหลังไปนั่นเองนะครับนะศัตรูที่โดนผลักไปเนี่ยนะครับจะได้รับความเสียหายเพิ่มอีกสูงสุดถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง นะครับนะตรงนี้นะครับทำให้ลาเนียโจมตีได้แรงขึ้น นะครับ ท่าที่สามนะครับเป็น skill ติดตัวนะครับระหว่างต่อสู้นะครับ การความเสียหายต่างๆเนี่ยจะเป็นโมฆะก็คือพูดง่ายว่าจะโจมตีเธอแล้วเธอจะไม่ได้รับความเสียหายนั่นเองนะครับทุกๆสูงสุดเนี่ยอยู่ที่แปดวินาที จะใช้ skill นี้นะครับแล้วก็ใช้ ขว้างกุญแจมือโจมตีนั่นเองนะครับตรงส่วนนี้นะครับนะ คือพูดง่ายๆว่าเธอจะเป็นอมตะทุกๆแปดวินั่นเอง นะครับนะตรงส่วนนี้ <coughs> แล้วก็ยัง buff speed ให้โจมตีได้เร็วขึ้นด้วยนั่นเอง นะครับ อ่ะแล้วถ้าสุดท้าย ulti ของเธอนะครับเธอทำการเคลื่อนที่อย่างเร็วครับ ไปด้านหลังของศัตรูที่อยู่ไกลที่สุด และทำความเสียหายนะครับสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับนะ และถ้าไม่มีศัตรูที่อยู่ไกลจากลานีเท่าไหร่นะครับ เธอจะทำการโจมตีได้แรงขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองตรงส่วนนี้นะครับนะแถมยังนะฟื้นฟู เอช พี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของความเสียหายที่ทำได้ด้วยนั่นเองนะครับก็คือเป็นตัวโจมตีที่สามารถฟื้นฟูเลือดได้และพอตายนะครับแล้วก็จะฟื้นขึ้นมา ทำการโจมตีอย่างต่อเนื่องนั่นเอง เหมือนเป็นผีอาฆาตเนาะเดือดดาลและโจมตีนั่นเองนะครับนะระหว่างนั้นนั่นเองนะครับสำหรับอุปกรณ์ส่วนตัวนะครับมาดูกันนะครับตรงนี้นะครับเมื่อลาเนียอยู่ในโหมดพิโรธหรือโกรธนั่นเองนะครับจะเพิ่มทั้ง Attack นะครับ และก็ทำการโจมตีได้แรงขึ้นนั่นเองนะครับเมื่อเธอฆ่าศัตรูตายหนึ่งตัวได้เองสูงสุดถึง หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับนะ แล้วสังเกตไหมครับว่าถ้าลาเนียเนี่ยนะครับ โจมตีเพิ่มขึ้นสูงสุดนะครับเธอจะดูดเลือดเพิ่มขึ้นอีกสามสิบห้าหน่วยนะครับจนกว่าจะสิ้นสุดการต่อสู้นั่นเอง นะครับพูดง่ายว่า ยิ่งตายแล้วเนี่ยอุปกรณ์สวมใส่ก็ทำการยิ่งโจมตีแรงขึ้นแล้วก็สามารถฟื้นฟูเลือดได้อีกนะครับทำให้เธอสามารถ พูดง่ายว่าลาเนียควรจะตายให้ไว และก็ขึ้นมาเก่งนั่นเองพูดง่ายๆนะครับแต่ก็ต้องมี เอช พี แล้วก็ Attack ที่เยอะนั่นเอง นะครับนะอ่ะอันนี้ก็เป็นตัวละครทั้งสี่ตัวที่เราสามารถเลือกได้นะครับทีนี้ ก็ย้อนกลับมาที่คำถามของเราครับว่า เราจะเลือกตัวไหนดีนะครับตรงนี้ นี่ครับ ถ้าตรงนี้ในส่วนนี้นะครับแนะนำว่าในตอนเลือกเนี่ยเราต้องดูก่อนว่าเราจะเลือกตัวละครไปใช้งานเลยก็คือเรามีทีมหลักเราอยู่แล้ว ซึ่งสามารถเอาไปปั้นต่อได้เลยหรือว่าตัวละครที่อยู่ในสนามซ้อมได้นะครับเพื่อสามารถใช้ เลเวลสูงสุดได้ทันที นะครับในกรณีถ้าไม่มีตัวนั้นนะครับนะหรือว่าจะเลือกไปเพื่อใช้ในการอัปเกรดเลื่อนขั้น ไปปลดระดับสูงๆให้กับตัวละครนั้นนั่นเองนะครับนะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยถ้าจัดลำดับตามความคิดส่วนตัวของอาจารย์นะครับ โดยปกติแล้วตอนนี้เราใช้ทีมที่เป็นทีมสีฟ้ากับสีเขียวเป็นหลักเพราะงั้นเนี่ยอาจารย์เลยมองว่าโซเฟียเนี่ยเป็นหนึ่งในตัวเลือก ที่ค่อนข้างดีสุดในตอนนี้นะครับนะ รองลงมาก็น่าจะเป็นไทริส นะครับ R และก็ลาเนียนั่นเองตรงส่วนนี้ นะก็รายละเอียดต่างๆก็น่าจะตามที่อาจารย์พูดไปเมื่อกี้นะครับตรงส่วนนี้นะครับนะ อาจารย์ถ้าเป็นอาจารย์ก็ให้เลือกโซเฟียไว้ก่อนเพราะอยากจะไปอัปเกรดโซเฟียของอาจารย์ให้ขึ้นไปกรอบแดงหรือกรอบทองเพื่อจะได้สามารถนะครับ ปลดล็อกอุปกรณ์ส่วนตัวได้นั่นเอง นะครับนะ โอเคอันนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับนะหากใครมีข้อสงสัยอะไรก็สามารถเข้ามาพูดคุยและสอบถามกันได้ที่ท้ายคลิปหรือว่าในกลุ่มของ The Walking Dead All Star ได้นั่นเองนะครับผมนะอ่ะยังไงซะท้ายนี้นะครับก่อนจากกันไปยังไงก็ฝากกด Subscribe ช่องให้อาจารย์ด้วยละกันนะครับผมเป็นกำลังใจให้กันละกันนะจะได้ทำคลิปใหม่ๆออกมาให้เพื่อนๆได้ดูกันนั่นเองนะครับนะยังไงวันนี้เดี๋ยวอาจารย์ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมขอบคุณที่ติดตามกันนะครับผมสวัสดีครับ